ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นฝูงยักษ์ ฝันเห็นฝูงยักษ์ บุก ฝันเห็นฝูงยักษ์บุก แปลว่าอะไร ฝันเห็นฝูงยักษ์แปลว่าอะไร ฝันเห็นฝูงยักษ์บุกเข้าเมือง ไล่กินคน ฝันเห็นฝูงยักษ์ โอ้โห ฝันเห็นยักษ์เยอะแยะเลยอ่ะ ฝันเห็นยักษ์เยอะแยะเลยอ่ะ มันบุกเข้ามาในเมือง แล้วมันก็มาไล่กินผู้คน ผู้คนเนี่ยต้องละเหเล่ร่อนหนีกระเจิดกระเจิง ฝันเห็นฝูงยักษ์บุกเข้าเมืองไล่กินคนเนี่ย ฝันเห็นฝูงยักษ์บุกเข้าเมือง มันไล่กินคนเนี่ย โอ้ มันแปลว่าอะไร ฝันเห็นฝูงยักษ์ บุกเข้าเมืองไล่กินคน เลขนำโชค 8 1 8 1 1 1 8 1 1 1 1 0 1 1 0 1 8 1 8 1 1 1 1 8 1 1 1 1 1 1 0 ฝันเห็นยักษ์แปลว่าความมั่งคั่งร่ำรวยจะมาเยือน จะทำงานหาเงินได้เยอะ มีคนนับหน้าถือตา ฝันเห็นยักษ์เนี่ยแปลว่าหน้าที่การงานจะมีความก้าวหน้า จะมีคนให้การยกย่องนับถือในตัวท่าน จะมีคนยกย่อง จะมีผู้คนยกย่องนับถือในตัวท่าน จะมีผู้คนยกย่องนับถือในตัวท่าน ท่านจะหาเงินหาทองได้เยอะ ท่านสามารถทำงานเก็บเงินเก็บทองได้มาก ฝันเห็นยักษ์บุกอาละวาดกินคนเนี่ย ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ ของขวัญของฝาก มีเกณฑ์อาจจะได้ของขวัญของฝากก็ได้ มีเกณฑ์จะได้ของขวัญของฝากจากคนอายุน้อยกว่า ท่านมีคู่แข่งในสายงาน ท่านมีคู่แข่งในสายงาน หลังจากนี้จะมีชื่อเสียง จะมีคนเนี่ยให้การยกย่อง จะมีชื่อเสียง ท่านมีปัญหาส่วนตัว คนที่จะเข้าใจท่านน่ะ ต้องเป็นคนที่เหมือนเหมือนกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้มันเหมือนกับว่าคนอื่นน่ะไม่เข้าใจ มันเหมือนตัวตลกผู้ชายคนนี้ก็มีเด็กสนใจ แต่ว่าคนอื่นน่ะเขาไม่เข้าใจ มันหมายความว่าคุณกำลังมีปัญหาชีวิต คุณกำลังตัวคุณน่ะ คุณกำลังมีปัญหาชีวิตที่เหมือนหลงเข้าไปอยู่ในเขาวงกต ณ เวลาเนี้ยปัญหาของคุณเนี่ยจะต้องใช้เวลาถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ ประตูแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยจะเปิด จะมีคนนับหน้าถือตาคุณเยอะ อันเนี้ยเศรษฐีนี อันเนี้ยช่างทำประตู คุณจะร่ำรวย จะหาเงินได้เยอะ มีคนนับหน้าถือตาคุณ ประตูแห่งชื่อเสียงจะเปิด มีคนอิจฉา มีคนอิจฉา ประตูแห่งชื่อเสียงจะเปิด คุณมีปัญหาส่วนตัวที่ ปัญหาส่วนตัวของคุณน่ะ คนที่จะเข้าใจคุณน่ะ ต้องเป็นคนที่เขาเจอปัญหาแบบเดียวกับคุณ เลขนำโชคก็บอกไปแล้วนะคะ 81 11 101 101 รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มา กรุณาแอดไลน์มา เอจะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ